ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกของเรานะครับ ที่จะขับรถยาวนานถึง 3,400 กิโลเมตร road trip ครั้งแรกที่ขับผ่านถึง 3 รัฐเลยนะ โดยเราจะออกเดินทางจาก California ไปที่ Nevada แล้วก็ไปที่ Arizona นะครับ แล้วเราก็จะกลับที่ California รวมทั้งทริปแล้วนะครับ เราจะใช้เวลาไปถึง 8 วัน 7 คืนเลยนะครับ นี่ครับจุดหมายแรกของเรานะครับ เราจะไปที่อุทยานแห่งชาติ Sequoia นะ ต้องบอกว่าอุทยานแห่งชาติ Sequoia เนี่ยเป็นดินแดนของต้น Sequoia ยักษ์เลยนะครับ แล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามด้วยนะ ระหว่างเดินทางนะครับ เราก็แวะดื่มกาแฟสักหน่อยนะครับ
This coffee drive through.
นี่นะครับ แวะเติมน้ำมันด้วยนะ เติมน้ำมันที่นี่นะครับ ดีอย่างหนึ่งคือว่าเราสามารถเติมได้เองทำความสะอาดรถได้เองนะครับ ก็ชิลดีอีกแบบ หากเพื่อนๆจะเข้าห้องน้ำนะ มันจะไม่มีอยู่ข้างนอกเหมือนประเทศเรานะครับ เราจะต้องเข้าไปที่มินิมาร์ทอย่างเดียวนะครับ
Yes.
นี่นะครับ ออกเดินทางกันต่อครับ เราก็มาถึงจุดชมวิวจุดแรกนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของทางเข้าอุทยานไม่ไกลมากนะครับ จุดนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีนกนะครับ อยู่บนท้องฟ้านะครับ แต่เราไม่เจอนะครับ เราก็เลยแอบเก็บภาพวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เดินทางต่อนะครับ หลังจากที่ขับมาได้สักพักนะครับ ทางเริ่มคดเคี้ยวแล้วก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนๆนี่นะครับ เราอยู่สูงถึง
โอ้ ตอนนี้สูง 3,550 ฟุตแล้วนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าอุทยานแล้วนะครับชำระค่าบริการให้เรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะให้แมปเดินทางนะครับ แล้วก็โบรชัวร์ของอุทยานแห่งชาตินะครับ เราก็วางแผนกันนะครับ จะไปดูต้น Sequoia ยักษ์ หรือจุดที่เขาเรียกว่า General Sherman นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราดูเสร็จนะครับ เราก็จะกลับโรงแรมนะครับ โรงแรมชื่อโรงแรมบุซาชินะครับ ตอนนี้เราอยู่สูงถึง 7,087 ฟุตแล้วนะครับ จากระดับน้ำทะเล แล้วเราก็มาถึงจุดแรกนะครับ จุดชมต้นเชอร์แมนนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าต้น General Sherman นะครับ มันมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะครับ ชื่อของมันนะไม่ธรรมดานะครับ ชื่อของมันเนี่ยก็ได้ถูกตั้งชื่อตามนายพลคนหนึ่งนะครับ วิลเลียมเทอร์เนอร์เชอร์แมนนะครับ ซึ่งมันเกิดสงครามอยู่กลางเมืองสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วเขาก็เลยตั้งชื่อต้นไม้ต้นนี้ให้เหมือนกับชื่อนายพลคนนี้นะครับ เนี่ยนะครับเราก็เดินชมต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอกับต้น General Sherman นี่ครับต้นนี้เลยครับ เขาบอกว่ามันมีอายุประมาณ 2,300 ถึง 2,700 ปีเลยนะครับ ลำต้นมันกว้างกว่า 20 เมตรเลยนะครับ เส้นรอบวงที่โคนต้นวัดได้ประมาณ 31 เมตร ปริมาตรของลำต้นประมาณ 1,487 ลูกบาศก์เมตรเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หลังจากเราเดินสักพักนะครับ พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักกันนะครับ ถึงที่พัก ใช้เวลาแค่ 10 นาทีครับ แล้วก็ไปเช็คอินด้านหน้านะครับ แล้วก็กินข้าวอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
This parking lot right out front. There's only one lot. It's going to be a right and then a left. You'll park here. There are a lot of
Our hearts beat
Hello.
to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.